มนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา ขอพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมบิดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง พอพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตน รีบค้นคว้า ให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อนเอ่ย